ครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีแตกไฟล์ครับ เรา ก็ถ้าโหลดตัวเกม ตัวเกมก็ ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวเกมสมมติเป็นผมก็นี่ตัวเกมของ จี ที เอ นะ สมมติเป็นตัวเกม จี ที เอ เข้าไป นี่ฮะ นี่ถ้าแตกไฟล์ออกมาแล้วมันจะได้อย่างนี้ฮะ ไป กดคลิกขวา นี่มาตรงนี้ก็ได้ครับ แท็ก to จี ที เอ ครับ เออที่ออนไลน์ ก็จะได้มาอย่างนี้ นะครับกันต่อไปต่อไปครับ เอา นะครับ เสร็จมาก็จะได้อย่างนี้ครับ ก็เข้ามาตรงนี้ ก็ได้ก็กดเข้าเล่นเกมครับ เข้ามา นี่โปร โปร จี ที เอ ครับ นี่ตัวเกมเหรอนี่ตัวทำออนไลน์นะ ครับออนไลน์